เรื่องเมียร้ายร้าย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยม่านหมอกจางๆ และเสียงกระซิบของลมที่พัดผ่านป่าลึก มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางความเงียบงัน ภรรยาผู้ร้ายกาจคนหนึ่งได้สร้างความปั่นป่วนให้ชีวิตสามีของหล่อน ราวกับพายุที่โหมกระหน่ำ ไม่ว่าเขาจะเอ่ยปากสิ่งใด หล่อนก็จะทำตรงกันข้ามเสมอ หากยามเช้าตรู่ที่แสงอาทิตย์ยังไม่ทอแสงเต็มที่ เมื่อสามีบอกให้หล่อนตื่นนอน หล่อนจะแกล้งหลับไหลไร้สติไปถึงสามวันสามคืน ราวกับว่าร่างกายถูกตรึงเอาไว้ด้วยมนต์ดำ แต่หากเขาเอ่ยปากให้หล่อนพักผ่อน หล่อนก็จะลุกขึ้นยืนหยัด ไม่ยอมหลับยอมนอนแม้แต่วินาทีเดียว เมื่อใดที่ความหิวโหยคลืบคลานเข้ามา กลิ่นหอมน่ารับประทานที่ควรจะอบอวลกลับถูกแทนที่ด้วยคำพูดร้ายกาจ เจ้าไม่ควรได้กินขนม หรืออาหารใดๆเลย เจ้าสามีตัวดี เสียงแหลมสูงของหล่อนกรีดกรายเข้าไปในอากาศ แต่หากเขาเพียงแค่กระซิบว่า เมียจ๋า อย่าทำอาหารเลยนะ เพราะพี่ไม่สมควรได้กินอาหารเหล่านั้น ทันใดนั้น กลิ่นอาหารที่ครุกรุ่นอยู่ในครัว ก็จะฟุ้งกระจายไปทั่วบ้าน หล่อนจะทำกับข้าวถึงสองกระทะใหญ่ ราวกับจะประชดชีวิต และบังคับให้เขากินจนหมดสิ้น กินเข้าไปซะสิ เจ้าตัวดี เสียงคำรามของหล่อนก้องกังวาน เมื่อใดที่เขาเห็นความเหนื่อยล้าบนใบหน้าหล่อน และเอ่ยปากด้วยความห่วงใยว่า เมียจ๋า เธอไม่ต้องซักผ้าหรือออกไปตัดหญ้านะ เพราะเป็นงานหนักเกินไปสำหรับเธอ ถ้าหล่อนได้ยินเช่นนั้นก็จะสวนกลับทันควันด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความดื้อรั้น ไม่ได้ เจ้าสามีตัวดี ข้าจะไปตัดหญ้าและเจ้าจะต้องไปกับข้าด้วย ข้าจะซักผ้าทั้งหมดที่มีอยู่ในบ้าน และเจ้าก็ต้องช่วยข้าด้วย ความสัมพันธ์ของทั้งสองราวกับเชือกที่ถูกกระชากตึงจนแทบจะขาดสะบั้น วันหนึ่ง หลังจากที่การทะเลาะวิวาทระหว่างเขากับภรรยาปะทุขึ้นจนถึงขีดสุด สามีผู้เหนื่อยหน่ายก็เดินโซซัดโซเซเข้าไปในป่า ความหงุดหงิดเกาะกุมจิตใจของเขาคล้ายเถาวัลย์ที่รัดแน่น เขาเดินลึกเข้าไปในป่าที่มืดครึ้ม แสงแดดส่องลอดจากกิ่งไม้ใหญ่เป็นลำแสงเล็กๆ สู่พื้นดินที่ชื้นแฉะ เขาพบกอต้นองุ่นป่าขนาดใหญ่ที่ดูหนาทึบจนแสงแทบส่องไม่ถึง และตรงกลางของกอองุ่นนั้นมีหลุมลึกที่มืดมิดและไร้ก้นบึ้ง เมื่อก้มลงมองเข้าไปในความมืดมิดนั้น เสียงความคิดในใจก็ดังก้องขึ้นมา ทำไมข้าจะต้องมีชีวิตอยู่กับเมียที่ช่างร้ายกาจและต้องทนทุกข์ทรมานกับการกระทำของหล่อนเช่นนี้ ข้าควรเอาหล่อนมาทิ้งไว้ในหลุมนี้ และสั่งสอนหล่อนเสียบ้าง ข้าทนไม่ไหวแล้วจริงๆ แววตาของเขาเฉิดฉายแววแห่งความสิ้นหวังและแผนการร้ายที่เริ่มก่อตัวขึ้นในห้วงความคิด หลังจากนั้นสามีก็กลับถึงบ้านด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแต่แววตาซ่อนเร้นความมุ่งร้าย เขาเอ่ยปากกับภรรยาด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมให้เป็นปกติที่สุด เมียจ๋าอย่าไปเก็บผลไม้ในป่านะจ๊ะ แต่ภรรยาผู้ร้ายกาจไม่เคยฟังคำใดๆของเขาหล่อนสวนกลับทันควันด้วยน้ำเสียงที่แข็งกร้าวและเต็มไปด้วยการท้าทาย ข้าจะไปเจ้าโง่บังอาจมาห้ามข้าหรือ สามีจึงพูดต่อราวกับจะตอกย้ำแผนการในใจ ข้าพบกอต้นองุ่นป่ากอหนึ่งมันช่างดูน่าอร่อยยิ่งนักเจ้าอย่าไปเก็บลูกองุ่นเหล่านั้นนะ ภรรยาหัวเราะในลำคอและตอบกลับมาอย่างรวดเร็ว ข้าจะไปเก็บลูกองุ่นให้หมดแล้วก็จะทำอะไรอีกนะ อ๋อข้าก็จะไม่ให้ลูกองุ่นเจ้ากินเลยสักลูกเดียวคอยดูสิ คำพูดของหล่อนเป็นดั่งเพลิงที่สุมให้แผนการของเขาลุกโชนขึ้น แล้วสามีก็เดินออกไปนอกบ้านโดยมีภรรยาผู้ดื้อรั้นเดินตามไปติดๆราวกับเงา เมื่อมาถึงกอต้นองุ่นที่มืดครึ้มและรกทึบ ภรรยาก็กระโดดเข้ามาขวางหน้าเขาไว้ แววตาของหล่อนเต็มไปด้วยความมุ่งร้ายและเสียงตะโกนที่ดังลั่นป่า นี่อย่าเข้าไปในกอต้นองุ่นนั้นนะเจ้าคนดื้อด้าน มิฉะนั้นข้าจะฆ่าเจ้าเสีย และด้วยความดื้อรั้นที่ฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณโดยไม่ทันระวังตัว ร่างของหล่อนก็พลันตกลงไปในหลุมก้นกลวงนั้นเสียงดังตุบ ก้องสะท้อนไปทั่วป่าและความเงียบงันก็กลับมาปกคลุมอีกครั้ง สามีมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความโล่งใจที่ยากจะบรรยายใบหน้าของเขาปรากฏรอยยิ้มอย่างไม่ตั้งใจ สามีกลับบ้านไปอย่างมีความสุขความสงบสุขที่ไม่เคยสัมผัสมานานนับปีได้หวนคืนมาสู่ชีวิตของเขา เขาใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบมาเป็นเวลาสามวันเต็มๆทุกย่างก้าวในบ้านเต็มไปด้วยความผ่อนคลายและไร้ความวุ่นวาย แต่ในวันที่สี่ความอยากรู้อยากเห็นก็เริ่มกัดกินจิตใจของเขา ราวกับมีบางสิ่งกระตุ้นให้เขาไปที่หลุมนั้นเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับภรรยา เขาเดินกลับไปยังป่าที่มืดครึ้มอีกครั้งพร้อมกับเชือกที่ใช้สำหรับลากจูง เมื่อมาถึงหลุมที่ยังคงมืดมิดและไร้ก้นหลุมเขาก็หย่อนเชือกลงไปอย่างระมัดระวัง เพื่อภรรยาจะเกาะขึ้นมา แต่เมื่อดึงเชือกขึ้นมาแทนที่จะเห็นใบหน้าอันร้ายกาจของภรรยาที่คุ้นเคยเขากลับเห็นผีเด็กตนหนึ่งใบหน้าของมันซีดเซียวดวงตากลวงโบและร่างกายโปร่งแสงราวกับหมอกควัน สามีตกใจมากแทบจะโยนผีเด็กทิ้งกลับลงไปในหลุมเสียแล้ว แต่ก็ต้องชะงักเมื่อมันเริ่มกรีดร้องเสียงแหลมเล็กและพูดอ้อนวอนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ กรุณาอย่าทิ้งข้าลงไปในหลุมอีกเลย โปรดให้ข้าได้ขึ้นไปดูโลกข้างบนด้วยเถิด เมียแสนเลวของใครคนหนึ่งตกลงมาในหลุมนี้ หล่อนพูดจายั่วโทสะ กัดและหยิกพวกเราอยู่ตลอดเวลา เราเบื่อหล่อนจะตายอยู่แล้ว หากเจ้าไม่ปล่อยข้าลงไป ข้าจะตอบแทนความดีของเจ้า เสียงของผีเด็กนั้นดูน่าสงสาร จนสามีตัดสินใจทำตามที่มันขอร้อง เมื่อผีเด็กขึ้นมาสู่โลกภายนอก มันก็ชวนเขาว่า เราไปที่เมืองใกล้ๆแถบนี้กันเถอะ ข้าจะทำให้ผู้คนล้มป่วยลง เจ้าก็จะได้เป็นผู้รักษาพยาบาลพวกเขา แล้วเจ้าก็จะได้เงินทองจากการรักษา ดีไหมล่ะ เมื่อเป็นเช่นนั้น เขาก็ตอบตกลง แล้วผีเด็กก็ได้เริ่มแผนการตามที่ได้ลั่นวาจาไว้ มันเข้าสิงร่างของบรรดาภรรยา และบุตรของพวกพ่อค้าและเศรษฐีในเมืองที่พลุกพล่านด้วยผู้คน ทำให้พวกเขากลายเป็นคนบ้าและล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ความวุ่นวายและความหวาดกลัวแพร่กระจายไปทั่วเมือง ชายผู้นั้นจึงเดินเข้าไปในบ้านของผู้ป่วยแต่ละราย และทันทีที่เขาเข้าไปถึง ผีเด็กก็จะออกจากร่างที่มันสิงอยู่ ราวกับว่ามันไม่สามารถทนอยู่ในที่เดียวกับเขาได้ เมื่อผีเด็กจากไป ความสุขและความเจริญก็กลับคืนสู่ครอบครัวเหล่านั้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับมาประดับบนใบหน้าของผู้คน ทำให้ชายผู้นั้นได้รับเงินทองมากมายมหาศาล จนกระทั่งผีเด็กพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความพอใจ ขณะนี้เจ้ามีเงินล้นเหลือแล้ว เจ้าพอใจหรือยัง ต่อไปข้าจะไปสิงร่างของบุตรสาวขุนนางคนหนึ่ง และคนนี้จำเป็นต่อการดำรงชีพของข้ามาก ส่วนเจ้านั้นไม่ต้องไปรักษาเธอนะ มิเช่นนั้นข้าจะกินเจ้าเสีย เสียงของมันเต็มไปด้วยคำขู่และแฝงไปด้วยความท้าทาย และอีกไม่นานผีเด็กก็ทำตามที่พูดไว้ บุตรสาวขุนนางผู้สูงศักดิ์ก็ล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน ใบหน้าของนางซีดเซียว ร่างกายซูบผอมลงทุกวัน ขุนนางจึงให้คนไปตามชายผู้นั้น ซึ่งเป็นคุณหมอผู้มีชื่อเสียงโด่งดังมาทันที เมื่อเขามาถึงคฤหาสน์อันโอ่อ่าสวยงามของขุนนาง ซึ่งประดับประดาด้วยงานศิลปะอันล้ำค่าและสวนหย่อมที่รื่นรม เขาก็บอกให้ท่านสั่งให้ชาวเมืองทั้งหมด รถม้าทุกคันที่จอดเรียงรายอยู่ตามท้องถนน และคนขับรถม้าทุกคน หวดแส้ที่ใช้บังคับม้า และร้องเสียงดังลั่นให้ทั่วเมืองว่า เมียมาแล้ว เมียมาแล้ว เมียแสนเลวมาแล้ว เสียงกึกก้องสะท้อนไปทั่วทั้งเมือง ราวกับจะขับไล่บางสิ่งบางอย่างออกไป จากนั้นชายผู้นั้นก็เดินเข้าไปในห้องผู้ป่วยที่ตกแต่งอย่างหรูหรา เมื่อผีเด็กเห็นเขา มันก็โกรธมาก ดวงตามันแดงก่ำราวกับเปลวไฟ และกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เกรี้ยวกราด เหตุใดเจ้าจึงมาที่นี่ ข้าจะกินเจ้าเสียเดี๋ยวนี้แหละ เจ้าคนผิดสัญญา ชายผู้นั้นได้ยินแล้วก็ไม่หวั่นเกรง เขาถามผีเด็กกลับไปอย่างใจเย็น เจ้าหมายความว่าอะไร ข้าไม่ได้มาไล่เจ้าให้ออกไปจากที่นี่ แต่ข้ามาเตือนเจ้าว่าเมียที่แสนเลวคนนั้นน่ะกำลังมาที่นี่แล้วนะ ผีเด็กได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจมาก ดวงตาของมันเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว เอ้า แล้วข้าจะไปหลบที่ไหนดีล่ะ ชายผู้นั้นตอบด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ กลับไปที่หลุมนั่นสิ เพราะหล่อนจะไม่ไปที่นั่นอีกแล้ว เพราะหล่อนเพิ่งขึ้นมา ผีเด็กจึงรีบตรงไปที่หลุมนั้นทันที และในระหว่างทาง เขาก็ได้ยินคนตะโกนร้องว่าเมียแสนเลวกำลังมาแล้ว ยิ่งทำให้เขาหวาดกลัว เจ้าผีเด็กไม่ทันเฉลียวใจว่านั่นคือกลอุบายอันชาญฉลาด มันจึงรีบเอาตัวของมันลงไปในหลุม ร่วมกับภรรยาแสนเลวอย่างไม่ตั้งใจ เสียงดังตุบอีกครั้ง ก่อนที่ความเงียบจะเข้าปกคลุม ขุนนางผู้เปี่ยมไปด้วยความดีใจและโล่งอก จึงได้ให้รางวัลแก่ชายผู้นั้น เขาได้รับทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งของขุนนาง และได้แต่งงานกับบุตรสาวแสนสวยของท่าน ชีวิตของชายผู้นั้นจึงเปรียบเสมือนเทพนิยายที่สมบูรณ์แบบ ส่วนภรรยาแสนร้ายกาจยังคงนั่งอยู่ท่ามกลางความมืดมิดในหลุมลึกนั้น กับพวกผีเด็กทั้งหลายที่หวาดกลัวหล่อน นี่มันอะไรกันเนี่ย แกเป็นใครนะ มาขวางทางข้าทำไม เสียงแหลมสูงของภรรยาดังก้องในความมืดทันทีที่หล่อนเห็นผีเด็ก ข้าบอกให้หลีกไปเดี๋ยวนี้ ข้าจะออกไปจากที่นี่ ผีเด็กตนหนึ่งตัวสั่นเทา และตอบด้วยเสียงกระซิบกระซาบว่า ท่านแม่นาง โปรดสงบลงเถอะ พวกเราอยู่ที่นี่มานานแล้ว และท่านก็ ท่านก็อะไร บอกมาเดี๋ยวนี้ นี่แน่ แกบังอาจมาก ข้าจะหยิกแกให้ตัวเขียวเลยคอยดู ภรรยาเริ่มยื่นมือออกไปหวังจะคว้าตัวผีเด็ก ส่วนผีเด็กตัวอื่นๆก็รีบถอยกรูดไปเบียดกันอยู่ในมุมมืดที่สุดของหลุม ตัวหนึ่งกระซิบกับอีกตัวว่า เห็นไหม ข้าบอกแล้วว่านางน่ากลัวยิ่งกว่าปีศาจตนใดในขุมนรกเสียอีก พวกเราจะรอดกันไหมเนี่ย ผีเด็กตัวที่พูดกับภรรยาเมื่อครู่ได้รวบรวมความกล้าและกล่าวต่อว่า ท่านแม่นาง พวกเราขอร้อง โปรดอย่าสร้างความวุ่นวายเลย ท่านทำให้พวกเราไม่มีความสงบเลยแม้แต่น้อยนิด พวกเราทนมานานแล้ว ทนอย่างนั้นเหรอ แกกล้าดียังไงมาบอกให้ข้าทน แกต่างหากที่ต้องทน ทนฟังข้าบ่น ทนเห็นข้าโกรธ และทนอยู่กับข้าไปตลอดชีวิตที่เหลือของพวกแกในหลุมเน่าๆนี่แหละ <laughs> เสียงหัวเราะอันแสบแก้วหูของภรรยา แผดก้องไปทั่วหลุมลึก ราวกับเสียงกังวานจากนรก พวกผีเด็กได้แต่ก้มหน้าซบกันแน่น หวังเพียงว่าวันเวลาที่มืดมิดนี้จะผ่านพ้นไปโดยเร็ว แต่ในใจของพวกมันก็รู้ดีว่า นับแต่นี้ไป โลกใต้ดินแห่งนี้คงจะไม่มีวันสงบสุขอีกเลย ตราบใดที่นางร้ายผู้นั้นยังคงอยู่กับพวกมัน